เนี่ยมาปราจีนบุรี
อุบลนี้เขาขายอะไรฮะนะ
ห้ามพลาด
ข้าวเม่า อ๋อข้าวเม่าข้าวเม่าอ่า
โดยเด็ดขาดนะครับผม
อร่อยไหมฮะอร่อยไหม
เมื่อกี้
แซ่บนะ
แม่ค้าเอาให้ชิม
นั่นอะไรฮะ
ไปชิ้นหนึ่งติดใจนะครับ
ไข่ผำ
ต้องมาเข้าคิวรอซื้อ
อ๋อ superfood อ๋อ เอ้ยทำไมมันอยู่ไกลแล้วมัน
คือมัน เจ็ดสิบบาท
มันมันอ่านปากไม่ค่อยถนัดเลยฮะมันจะกลายเป็นผำมันจะกลายเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผม
คือมันหอมมาก เอ่อ
ไข่ผำนะ superfood
กรรมวิธีในการทำนี่ก็คือแบบ
จังหวัดร้อยเอ็ดเลยเหรอครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
โอ้มหัศจรรย์มากนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านสุดๆไส้เขานี่อร่อยมากนะครับอ่ามี
อยู่ด้านไหนนะ นะครับอยู่ด้านไหนก็อยู่รอบๆนี้เลยใช่ไหมอยู่ด้านนี้เนาะโอเคโอเค อ่ะในช่วงนี้นะสำหรับพี่น้องที่ชั้นสองนะครับ
มีน้ำตาลมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ
ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับสามารถนะฮะลงมาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่านะครับทุกบูธเนี่ยมาจากทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับ
แล้วบาง แผ่นแป้งเขาบางมาก
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็หอม
มีของกินเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็มีของสมุนไพรด้วยมีแกงกะทินะฮะด้านนี้นะครับผมแล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายเลย
นุ่ม ไส้นี่คือมหัศจรรย์มากนะครับ อันนี้คือขนมเขียวใบหยก
นะครับผมนะฮะก็
อ่า ขนมประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม
ที่เห็นอยู่นี่คือเขาไปซื้อของแล้วก็เอาเดี๋ยวกลับมาทำใหม่ด้วยนะฮะเนี่ย
ต้องลองนะครับใครไม่เคยลองต้องลอง
นะครับผมนะฮะวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย มีใครจะมาวันพรุ่งนี้ไหมฮะมีไหมครับ
โดยเฉพาะมากินแบบ
อ่า โอเคมาด้วยเด้อ
ใหม่ๆสดๆทำ
นะฮะใครไม่มาเลยตีข้อพับแตกเลยนะฮะหยอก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 
ร้อนๆนี่คือโอ้ ฟินมาก
อ่ะโอเคในช่วงนี้ก็
ใครไม่เคยลองต้องลองนะครับ
อีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับผมนะคือ
ก่อนที่เขาจะทำนะเขาจะเอาอ่า
ของเอ็มพุ่มพวงนะครับฝากไปด้วย
เห็นเห็นก้นจานไหมครับ
ด้านล่างจำไว้ด้วยนะฮะว่า
นั่นแหละ นั่นๆๆๆ
ว่าว่าผมมีเพลงอะไร
อันนั้นคือน้ำกะทินะครับเอาน้ำกะทิ
เอาลืมแล้วด้านหน้าลืมแล้ว
ไปละเลงตรง ก้นจานก่อนที่จะเอา แผ่นแป้งมาแปะแปะแปะไว้ แล้วก็ อ่า แล้วก็ใส่ไส้นะครับผม ไส้นี่คือ number one มากนะครับ อร่อยลงตัวมากนะครับ ขนมเขียวใบหยก ต้องรอคิวนะครับ เพราะว่าทำสดๆ กล่องต่อกล่องเลยนะครับ แป้งนี่คือบางเฉียบเลยนะครับ ไม่มีสะดุด เหงือกสะดุดลิ้นเลยนะครับ ละมุนละไมมาก เขียวใบหยกปราจีนบุรีนะครับ เจอที่ไหนต้องลองนะครับ แต่ถ้าจะให้ ออริจิจริงๆคือ ปราจีนบุรีนะครับผม คิวยาวเลยฮะ ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ ต้องใช้ความชำนาญมากนะครับ ไม่แพงด้วยนะครับ กล่องละสี่สิบบาทนี้ได้หลายตัวเลย เต็มกล่อง นะครับ